สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอปลาเผยผลพิสูจน์สาวตาย5วันศพไม่เน่ากรณีนางสาวสร้อยทองแก้วจันทร์ลูกพี่ลูกน้องของนางสาวนันทิดาสุขจันทร์หรือจอยผู้เสียชีวิตได้ขอความช่วยเหลือกับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาให้มาช่วยดูอาการของน้องจอยหลังจากที่ศพของน้องจอยมืออุ่นนุ่มศพไม่เหม็นซึ่งครอบครัวเชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่นั้นวันที่ 10 เมษายน 64 จากการสังเกตแต่ละจุดในร่างกายขาทั้งสองข้างมีเส้นเลือดปูดอย่างเห็นได้ชัดนิ้วมือมีรอยคล้ำตามซอกเล็บหลังมือทั้งสองข้างมีเส้นเลือดปูดขึ้นมาซอกเล็บเท้ามีรอยดำคล้ำฝ่าเท้ามีรอยจุดแดงคล้ายเลือดคลั่งคอคล้ำดำใบหน้าคล้ำดำผิวหนังที่หูคล้ำดำมือด้านขวาเริ่มแข็งตึงและเริ่มมีกลิ่นเหม็นเวลา 8 นาฬิกานายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเดินทางมาที่วัดศรีกอลาบุรพารามตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเพื่อพิสูจน์ศพนางสาวนันทิดาสุขจันทร์อายุ 22 ปีที่เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 64 มีการสวดอภิธรรมตามศาสนาแต่สภาพศพกลับไม่เน่าเปื่อยจากการตรวจวัดชีพจรก็ยังแสดงผลเหมือนคนปกติทำให้ญาติเชื่อว่ายังไม่เสียชีวิตหรือไม่ทันทีที่หมอปลามาถึงบริเวณวัดได้เข้าไปขอดูสภาพศพของน้องจอยก่อนจะสวมถุงมือพร้อมกับใช้มือจับไปที่ปลายเท้าแต่หมอปลาไม่ขอดูใบหน้าหรือสภาพร่างกายน้องจอยส่วนอื่นๆเพราะเป็นการให้เกียรติผู้ตายหมอปลายืนยันกับแม่ของน้องจอยว่าไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับกรณีของน้องจอยน้องจอยได้เสียชีวิตแล้วส่วนสาเหตุที่สภาพศพยังไม่เน่าเปื่อยตามร่างกายยังนิ่มแขนขายังจับงอได้เป็นธาตุไฟในตัวน้องจอยที่มีปริมาณมากจึงแนะนำให้แม่ของน้องจอยรีบทำพิธีฌาปนกิจลูกสาวเพื่อส่งดวงวิญญาณจากนั้นให้นำอัฐิหรือเถ้ากระดูกของน้องจอยไปลอยอังคารให้หมดอย่าเก็บไว้แต่อย่าบอกให้ใครรู้ถึงจุดที่นำเถ้ากระดูกไปลอยอังคารเพราะศพลักษณะนี้เป็นที่ต้องการของหมอไสยศาสตร์หรือพวกเล่นของที่จะนำไปทำเครื่องรางของขลังและไปทำในสิ่งที่ไม่ดีหมอปลาขอให้แม่ของน้องจอยพาไปที่บ้านเพื่อพิสูจน์บางอย่างเพราะเมื่อเช้ามืดระหว่างเดินทางมาที่วัดจุดที่ตั้งศพน้องจอยเวลาประมาณ 5 นาฬิกาหมอปลาได้ฝันประหลาดเห็นงูหลายตัวอยู่ภายในบ้านของน้องจอยแต่เป็นงูที่ไม่มีพิษซึ่งเชื่อว่าความฝันน่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องของน้องจอยแน่นอนจากนั้นหมอปลาได้เดินทางไปที่บ้านของน้องจอยระยะทางห่างจากวัดที่ตั้งศพ1 กิโลเมตรได้เริ่มสำรวจจากหน้าบ้านที่มีการต่อเติมหลังคาบ้านออกจากตัวบ้านเมื่อ2 ปีที่แล้วหมอปลาทักทันทีว่าหลังคาส่วนต่อเติมทำไมสูงกว่าหลังคาบ้านเก่าในลักษณะครอบหรือทับหลังคาบ้านเก่าไว้ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยถือเป็นเรื่องที่ไม่ดีไม่มีใครเข้าต่อเติมบ้านแบบนี้อาจส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายกับคนในครอบครัวได้ จากนั้นหมอปลาได้เดินเข้าไปสำรวจภายในบ้าน ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว เดินสำรวจไปถึงห้องนอนของแม่น้องจอย หมอปลาได้เกิดอาการแน่นหน้าอกผะอืดผะอมตาแดงกร่ำและมีน้ำลายไหลออกมาจากปากคล้ายกำลังจะอาเจียน ซึ่งจุดที่หมอปลามีอาการดังกล่าวนั้น จะเกิดขึ้นตั้งแต่หน้าห้องนอนไปถึงในห้องนอนของแม่น้องจอย ขณะที่แม่น้องจอยได้พูดคุยกับหมอปลาว่า ตอนที่น้องจอยป่วยวัณโรค น้องจอยได้นอนรักษาตัวอยู่ที่หน้าห้องของแม่ เป็นระยะเวลากว่า1 เดือน ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่หมอปลาแสดงอาการแน่นหน้าอกและอาเจียน หมอปลาจึงเชื่อว่าความฝันที่ฝันเห็นงูในบ้านของน้องจอย กับอาการที่สัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับนั้นมีความเชื่อมโยงกัน หมอปลาเชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณของน้องจอย ที่มาขอให้ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณ หรือเป็นดวงวิญญาณที่มารอรับน้องจอย ซึ่งวนเวียนอยู่หน้าห้องนอนแม่น้องจอย จากนั้นหมอปลาจึงได้ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของน้องจอยในจุดที่หมอปลาสัมผัสได้ โดยให้แม่ของน้องจอยนำรูปของน้องจอยมาตั้งที่หน้าห้องนอน หมอปลาบอกว่าเวลา 5 นาฬิกาตอนที่ตนเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษฝันเห็นงูตัวเล็กตัวใหญ่หลายตัวอยู่ที่บ้านของน้องจอย แต่งูดังกล่าวเป็นงูที่ไม่มีพิษ ซึ่งเชื่อว่าเป็นจิตวิญญาณของน้องจอยรอให้ตนมาเรียกวิญญาณ พอตนมาถึงบ้านน้องจอยบริเวณหน้าห้องนอนของแม่น้องจอยทำให้ตนสัมผัสบางอย่างได้ และรู้สึกว่าร่างกายค่อนข้างแย่ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ที่ทำให้ตนฝันเห็นงู ตนคิดว่าอีกส่วนหนึ่งเขาอาจจะให้ตนมาแก้หลักการสร้างบ้านของน้องจอย ที่หลังคาใหม่สร้างทับบ้านหลังเก่า จึงคิดว่าน้องจอยอยากให้ตนมาที่บ้านของเขา เพื่อแก้ไขเรื่องดังกล่าว จากนั้นหมอปลาได้เตรียมธูปหนึ่งดอก จุดต่อหน้ารูปภาพของน้องจอยพร้อมกับสวดมนต์และให้แม่น้องจอยเรียกชื่อลูกสาวไปพร้อมกัน หลังจากสวดมนต์เสร็จหมอปลาได้ให้แม่ของน้องจอยนำธูปกลับไปปักที่ศพของน้องจอย ซึ่งตั้งอยู่ที่วัด ทางด้านญาติและแม่น้องจอยได้สอบถามหมอปลากรณีที่วันที่ 5 เมษายน ก่อนน้องจอยจะเสียชีวิตได้แสดงอาการแปลกๆ เช่นแลบลิ้นปลิ้นตา แน่นหน้าอก คล้ายกับคนถูกผีปอบเข้าสิงนั้น จะเกี่ยวข้องกับเรื่องผีปอบหรือไม่ หมอปลาจึงบอกญาติว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องผีปอบและอาถรรพ์แต่เกี่ยวกับอาการของคนก่อนสิ้นใจตาย ที่แน่นหน้าอกและแสดงอาการแลบลิ้นออกมา จากนั้นหมอปลาได้เดินทางไปที่ห้องของน้องจอย ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังบ้าน แต่หมอปลาเดินเข้าห้องน้องจอยได้เพียงแค่หนึ่งก้าวก็บอกว่าตนเองสัมผัสอะไรไม่ได้ จึงเชื่อว่าในห้องของน้องจอยไม่มีวิญญาณ หลังเสร็จสิ้นพิธีที่บ้านของน้องจอย นางจงรักสอนปราบแม่น้องจอย และหมอปลาได้เดินทางมาที่ศาลาวัดจุดที่ตั้งศพของน้องจอยอีกครั้ง ได้นำธูปที่หมอปลาทำพิธีที่บ้านมาปักด้านข้างศพของน้องจอย ก่อนกล่าวว่า หลังจากนี้จะเตรียมทำพิธีฌาปนกิจศพน้องจอย ตามคำแนะนำของหมอปลา เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สวรรค์ แม่ได้บอกกับดวงวิญญาณของลูกสาวว่า ให้ไปสู่สุคติ ให้ลูกสาวไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ไม่ต้องห่วงอะไร แม่รับปากว่าจะดูแลลูกสาววัย3 ขวบของน้องจอยให้ดีที่สุด หลังจากหมอปลาเดินทางมาพิสูจน์และทำพิธีเรียกวิญญาณน้องจอยให้วันนี้ ก็ทำให้ตนเองสบายใจขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ตนเองไม่กล้าเข้าไปภายในบ้าน ในจุดที่น้องจอยนอนก่อนจะเสียชีวิต ตนได้รับคำแนะนำจากหมอปลาก็สบายใจแล้ว ว่าที่ลูกตนเสียชีวิตอาจไม่เกี่ยวกับผีปอบ อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ ที่สูญเสียคนที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ